นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทตูอปัตติโทอปาติ
ควาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็มาตามกำหนดนัดหมายนี่ก็คือรายการ ข่าวทะลุไมค์ ก็เอาอะไรต่อมีอะไรมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทั้งหลายได้ฟังกัน เริ่มกันตั้งแต่ ตี 5:30 ครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับท่านผู้ชมตรงกับวันที่28กันยายน 2564 ล้อมวงเข้ามา รายการข่าวตลาดล่างรายการข่าวแบกดินที่ผู้คนเขาดูถูกดูแคลน ว่ายอดวิวลดลงทุกวันเพราะว่ามึงเอาแต่ด่าประยุทธ์เอาแต่ด่าประยุทธ์ผู้คนไม่สนใจแล้วมีแต่คนเชียร์ประยุทธ์ มีแต่คนเชียร์ประยุทธ์ <laughs> เอาก็ว่ากันไป คือจากโพลเนี่ย โพลของนิด้าโพลเนี่ย สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ก็เผยสำรวจเรื่องการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมือง วันสองวันมานี่นะครับ เมื่อถามถึงบุคคลที่จะสนับสนุนเป็นนายกร้อยละ32เนี่ยบอกยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ แต่ที่หนึ่งเนี่ย กลายเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ร้อยละ 17.54 เป็นประยุทธ์จันทร์โอชา รองลงมาห่างลิ่วเลย นั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ 11% 11% ครับ และก็ พิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่เท่ากัน 11% และก็วันนี้ ประชาชนร้อยละ30บอกว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองไหนเลย ร้อยละ22เนี่ย ไม่สนับสนุนพรรคไหนเลยใช่ไหม เพื่อไทยร้อยละ22ก้าวไกลร้อยละ11ก้าวไกลร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ9ครับพลังประชารัฐเหลือ 7% ประชาธิปัตย์เหลือ 4% อ่ะว่ากันไป ก็อัปเดตให้ฟังกันเจ้าของ นโยบายว่า น้ำมันท่วมเนี่ยให้ไปสวดมนต์ เหมือนกับไม่นานมานี้ตั้งแต่ตอนที่ท่านเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆยางมัน3กิโลร้อย5กิโลร้อยตอนนี้ก็ยัง3กิโลร้อย พอถามหนักๆเข้า ยุทธมันก็บอกว่าให้ไปขายที่ดาวอังคาร ผมก็บอกว่าเฮ้ย นี่มันอะไรกันพี่ย้วย คุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาทำหน้าที่บริหารประเทศ คุณต้องบริหารประเทศ หาตลาดให้ยางพารา หาตลาดให้ลำไยหาตลาดให้ผลไม้ต่างๆหาตลาด มันมีหน้าที่ต้องหาตลาดครับ เราถึงจะสู้เขาได้ แล้วเรามีทูตการค้าไว้ทำหอกไว้ทำสากกระเบืออะไรแล้วครับผมจำเป็นต้องพูดอย่างนี้ จำเป็นต้องพูดอย่างนี้ให้มันถึงกลืน แล้วพอมาวันนี้เมื่อวานนี้ไปตรวจน้ำท่วมที่สุโขทัยท่านก็รู้กันอยู่ สื่อมวลชนแม้กระทั่งทีวีเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์เขาพาดหัวกันเต็มไปหมด กันเต็มไปหมดนะฮะตู่ชวนชาวบ้านสวดมนต์ไล่พายุ ตู่ชวนสวดมนต์ต้านพายุชัยภูมิอพยพโรงพยาบาลจมครับจมน้ำตู่ตรวจน้ำท่วมสุโขทัยแนะสวดมนต์ไล่พายุ ให้เข้ามาแค่ลูกเดียว หลายคนที่เป็นแฟนคลับผมเมื่อวานนี้บอกเฮ้ย อย่างนี้มันควรจะตั้งน่าจะตั้งกระทรวงเวทมนต์หรือยังไงวะเนี่ย มันไปกันใหญ่อะ ไปกันใหญ่ ไอ้การสวดมนต์มันปกติอยู่แล้วมันทำจิตใจให้สบาย แต่การที่จะสวดมนต์อ้อนวอน เพื่อให้พายุมันหยุด เพื่อห้ามธรรมชาติ ไม่ให้มันมารังแกพี่น้องประชาชนมันห้ามไม่ได้จะเกิดพายุเกิดสึนามิจะเกิดน้ำท่วม เหมือนกับคนน่ะจะคลอดลูกจะขี้แตกหรือจะอะไรมันห้ามไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นการที่คนระดับนายกรัฐมนตรีออกมาพูดอย่างเนี้ย มันหมายถึงวุฒิภาวะของคนเป็นผู้นำว่าเฮ้ยทำไมคุณฉลาดน้อยอย่างนี้แล้วทำไมคุณปัญญาอ่อนอย่างนี้ ผมจำเป็นต้องพูดอย่างนี้ คนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยเขาไม่ควรจะใช้คำพูดอย่างนี้ว่าเฮ้ยสวดมนต์สิไปสวดมนต์กัน วัดนี่เขาสวดกันทุกวัดสวดทุกวันสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นนั่นก็คือการประพฤติปฏิบัติ ตาม พุทธมามกะเท่านั้น ในสมัยพุทธกาลเนี่ยน้ำจะท่วมแดดจะออกฝนจะแล้งพระพุทธเจ้าไม่เคยพระพุทธองค์ไม่เคยให้ชาวบ้านสวดมนต์บอกเฮ้ยฝนแล้งสวดมนต์ให้ฝนตก คนไทยก็ทำตามประเพณีที่สืบทอดกันมาว่าฝนแล้งก็ต้องแห่นางมงนางแมว แล้วฝนมันก็ไม่เห็นตก ก็อย่างน้อยก็ทำให้จิตใจพี่น้องประชาชนเนี่ยอุ่นใจ แต่การที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำของประเทศ ออกมาพูดว่าเฮ้ยสวดมนต์สิวะ ไล่พายุต้องสวดมนต์แล้วถามว่าสวดมนต์มันไล่พายุได้ไหมล่ะ มันได้พายุละไล่พายุได้ไหมล่ะมันก็ไล่ไม่ได้จริงไหม แล้วพูดทำหอกอะไร เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง มันหมายถึงวุฒิภาวะที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ ถ้าสวดมนต์ได้เนี่ยทั้งสุโขทัยเขาสวดกันหมดแล้ว นะทั้งเพชรบูรณ์เนี่ยน้ำท่วมวันนี้นะ จังหวัดตากอุ้มผางน้ำป่าซัดนครสวรรค์ที่อำเภอไผ่สาลี เพชรบูรณ์เนี่ย ที่เป็นข่าววันนี้และก็แฟนคลับผมเยอะแยะนะครับที่บอกมา และก็ที่ ท่วมหลังคารถพยาบาลเลยครับที่โรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ ท่วมหนักที่สุดในรอบ50ปีตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่เร่งอพยพ เนี่ยก็ยังท่วมสวดมนต์ก็ยังท่วมนะครับ ที่ไหนก็ท่วม และเห็นแล้วเศร้าใจนะที่โรงพยาบาลนี่ต้องโกลาโกลาหลนะย้ายผู้ป่วยกันโกลาหล คือมันเรื่องธรรมชาตินะผมไม่โทษนายกหรอก มันต้องธรรมชาติธรรมชาติเราก็โทษไม่ได้ มันเป็นปกติของธรรมชาติน้ำมามากมันก็ท่วม เมื่อท่วมมันไหลหลากมาพี่น้องชาวกรุงเทพก็ให้ระวัง บ้านผมโคราชก็เขื่อนแตก นั่นก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการกันนายกเขาจะไปวันไหนนะ เขาจะไปวันที่29ใช่ไหม29เขาจะมาใช่ไหมส่วนลุงป้อมก็จะหลบคือไม่อยากจะประชันกันลิเกคณะนี้ นะเพราะประชันกันก็แพ้ลุงป้อมเมื่อวานนี้มีสสไป20คน อย่างที่ผมเล่าให้ฟังในรายการ บุญรวีตีข่าว20คน ถ้าประชันกันประยุทธ์มา ที่ชัยภูมิ ลุงป้อมมาที่ โคราช แน่นอนสสก็แห่แหนลุงป้อม มันก็กลายเป็นประเด็นที่เอามาเปรียบเทียบเอามายุแยงตะแคงรั่ว เหมือนกับรายการผมเนี่ย นะเอ้ยไม่ใช่สิแม่ไปว่าตัวเองว่ารายการผมยุแยงตะแคงรั่วไม่ใช่เอามาเปรียบเทียบด้วยหลักวิชาการ ด้วยหลักวิชาการเอาละเดี๋ยวพวก IO ถล่มผมอีกแล้ว นี่คือเขาหลีกกันนะ หลีกกันไม่อยากปะทะกันแต่ลึกๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้แล้วเนี่ย การเมืองมันต้องเดินไปอย่างนั้นเวลานี้เอาเข้ามาแล้วเอาพีรพันธ์สุนทรเอาพีรพันธ์เสรีรัตภาคออกไปจากประชาธิปัตย์มาเป็นที่ปรึกษานายกและ วันนี้ใช่ไหม เขาจะเขียนใบสมัครเข้ามาใน พรรคพลังประชารัฐแสดงว่าเขาไม่ตั้งพรรคใหม่ แสดงว่าเขาไม่ตั้งพรรคใหม่นี่ก็คือคู่หู ทางด้านกฎหมายทางด้านการเมืองคือ ดร.พีรพันธ์ที่ออกมาจากประชาธิปัตย์มานั่งอยู่หน้าห้องพลเอกประยุทธ์ แสดงว่าให้มาสมัครสมาชิกพรรค หมายความว่าประยุทธ์จะยึดพลังประชารัฐแน่นอนไม่เอาแล้วรวมไทยไทยสร้างชาติอะไรเนี่ยหรือพรรคไอ้อะไรนะพรรคเศรษฐกิจที่เขาลือกันเขาจัดตั้งไว้โดยลูกน้องเนี่ยไม่เอาแล้วก็จะยึดพรรคนี้ฉะนั้นทางเดินของไปมันไปอย่างนี้ ลุงป้อมบอกเฮ้ยจะไม่ปรับกรรมการบริหารจะไม่นู่นไม่นี่ถึงเวลานั้น สายฟ้ามันจะผ่าเปรี้ยงมาที่พรรคพลังประชารัฐ แล้ววันนั้นจะรู้ว่าใครตัวจริงใครตัวปลอมใครรักประยุทธ์ใครไม่ชอบประยุทธ์ ใครจะออกไปอยู่ที่ไหนยังไง ใครจะเนรเทศตัวเองหรือใครจะถูกประยุทธ์เนรเทศ วันนั้นจะต้องมีขึ้นเร็วๆเนี่ยเดือนหน้าเนี่ย เขาจะจัดประชุมกันปลายเดือนตุลาคมประมาณสักวันที่20อะไรเนี่ยนะผมจำไม่ได้ถนัด เมื่อจัดประชุมใหญ่กันเขาก็จะแทรกวาระนี้ขึ้นมา วาระนี้ก็คือว่า ลาออกไปครึ่งหนึ่งฝั่งประยุทธ์ฝั่งที่เป็นรัฐมนตรีหรือว่ายังไม่ลาออกคนที่จะลาออกก็คือลุงป้อม แต่ถ้าลุงป้อมไม่ลาออก ใจเนี่ยลาออกแต่กลัวว่าลาออกแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าตัวเองจะโละลูกน้อง โละ ธรรมนัส ลุงป้อมก็เลยทำเป็นไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เสร็จแล้วกลุ่มของพลเอกประยุทธ์สามมิตรก็ดีสุริยะก็ดี หรือว่า เสียเฮงก็ดีสุชาติชมกลิ่นหรือว่าพวกเนี้ย สันติพร้อมเพชรพัฒน์พวกเนี้ย ถ้าเขาลาออกกันและถ้ามันเกินครึ่ง ก็แน่นอนฮะ แน่นอน คณะกรรมการบริหารก็คว่ำไม่เป็นท่าก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ เลือกตั้งกันใหม่ครับ เมื่อเลือกตั้งกันใหม่แล้วเนี่ย ทีมของประยุทธ์ก็พลับเข้ามา ตุลาแล้วนี่ครับปลัดชิงก็เกษียณอายุราชการแล้ว30 กันยานี่เกษียณแล้ว ฉะนั้นเป้าหมายของเขาต้องการเอาอดีตปลัดมหาดไทยมานั่งพรรคนี้ อย่างน้อยผู้ว่า70 กว่าจังหวัดก็ต้องเกรงใจปลัด อดีตปลัดต้องเกรงใจ เมื่อเกรงใจแล้วหนึ่งกำนันเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ยอะไรเอ่ยแม้กระทั่งอบต.เวลานี้พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคเดียว เข้าไปหนุนอบต.เข้าไปหนุนอบต.เข้าไปหนุนอบต.เพราะเห็นว่า คณะก้าวหน้าหรือมูลนิธิก้าวหน้าเขาก็ส่งผู้สมัครของเขาเนี่ยนายกอบต.สมาชิกอบต.เนี่ยประมาณสัก500คน ทั่วประเทศมันมี 5,300 มี 5,300 นั่นคือการเลือกตั้งท้องถิ่นรากหญ้า การเมืองที่ใกล้ประชาชนที่สุด ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจพี่น้องประชาชนเพราะผมอยู่กับชาวบ้านผมอยู่กับประชาชนที่บ้านผม ที่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเราเห็นบริบทอย่างนี้เราเห็นว่าพี่น้องประชาชนเขาอยากเปลี่ยนแปลง เขาอยากเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่เอาพรรคการเมืองมาครอบงำ เปลี่ยนแปลงโดยหาคนที่มีความรู้ความสามารถ มาทำการพัฒนาท้องถิ่นของเขา อันนี้ผมเข้าใจหลายๆแห่ง 5,300 แห่งก็เป็นอย่างนี้ นี่คือบริบทของการเมืองท้องถิ่น ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเกิดขึ้น เอาอย่างนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องของทุกข์ยาก เรื่องของพี่น้องประชาชนเรื่องของไอ้โรคภัยไข้เจ็บ ก็คือไอ้โควิด -19 เนี่ยยอดฉีดวัคซีนเนี่ย วันนี้แผ่วฮะ วันละล้านเคยฉีดวันละล้านหรือวันละแสน ถามมันเกิดอะไรขึ้นวัคซีนไม่พอหรือเปล่าอะไรยังไงคือข่าวมันออกมาอย่างนี้ แล้วเมื่อไรมันจะเกิดภูมิต้านทานหมู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยกังวล เมื่อผมกังวลผมก็ต้องเป็นห่วงผมก็บอกว่าพี่น้องทั้งหลาย นะท่านผู้ชมทั้งหลายสิ่งที่ผมแนะนำก็คือเบต้ากลูแคนไม่ใช่หันมาโฆษณาเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็น ชื่อสามัญ ชื่อสามัญและมันได้ผล มันได้ผลเพราะเป็นการวิจัยของมหาลัยต่างๆมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์คือ20กว่าปีแล้วผลการวิจัยมันนิ่งแล้วนะครับ ว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้อย่างหนังสือที่ผมเอามาโชว์บ่อยๆเนี่ยเป็นตำรานะฮะของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคนที่เป็นอดีตปลัดกระทรวงเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนักวิจัยดีเด่น ออกมาเขียนหนังสือและใช้ชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ใช้อย่างนี้เลย แล้วข้างล่างก็บอกว่ามะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ ยังมีอีกหลายโรคที่เบต้ากลูแคนมันจะช่วยได้รวมทั้งเชื้อไวรัส ครั้งหนึ่ง ไอ้ซัดดัมมันสู้กับอเมริกาจำได้ไหม มันผลิตเชื้อไวรัสเนี่ยใส่ในรูปแป้ง ใส่ซองจดหมายส่งให้คนอเมริกัน คนอเมริกันสัมผัสแป้งฮะฉีกซองดูนึกว่าจดหมายกูฉีกกูโดนมือ แป้ง ตายหมดไม่มีอะไรรักษา นะมหาลัยต่างๆศูนย์การเคมีอะไรต่างๆขององค์กรในสหรัฐอเมริกาเขาก็แนะนำไอ้เรื่องเบต้ากลูแคนนี่แหละครับที่เข้ามาสู้กับสงครามเชื้อโรคถ้าท่านจำ โรคแอนแทรกได้ ผมถึงแนะนำว่าภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่เกิด เราก็ต้องดูแลครอบครัวเรา ฉะนั้นตอนนี้ผมพูดไว้เมื่อวานเนี่ย ต้องขอโทษ ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเพราะว่า สินค้ามันมาเท่าไหร่ก็หมดหมดหมดนี่เพิ่งหมดได้เมื่อวานเนี่ยและจะมาใหม่วันที่4วันจันทร์นะวันจันทร์หรืออีก3วันเนี่ย ท่านั้น ป้องกันความผิดพลาด ก็ท่านรีบจองได้เลยฮะจองพอวันจันทร์ที่4ก็ส่ง วันจันทร์ที่4ก็ส่งเพราะวันนี้มัน28เข้ามาแล้ว นะแล้วก็รีบตลอดทยอยส่งวันนั้นที่คนจองเข้ามาเยอะเยอะมากครับ เยอะมากของมา6ล้อเนี่ย ก็ทยอยทุกวันทยอยทุกวันทยอยทุกวันจนของขาดสต็อกเมื่อวานนี้เอง นะครับฉะนั้นผมกราบเรียนพี่น้องทั้งหลายว่า จะสั่งซื้อเบต้ากลูแคนเนี่ยจะต้องเป็นเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง นะ และก็ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ยเขาสั่งจากอเมริกาแล้วมาบรรจุในนี้ราคามันถึงไม่แพงเท่าไหร่ แล้วตอนนี้โปรโมชั่นยังมีอยู่นะครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ก็กราบเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ นะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.และก็สามารถพิสูจน์ได้ ท่านซื้อมาท่านพิมพ์ตัวเลขลงไปเลขอย.เท่าไหร่เท่าไหร่มันจะบอกเลยส่วนประกอบอะไรยังไงนั่นคือความโปร่งใสของคนที่ทำธุรกิจทางด้านนี้ ไม่ว่าจะธุรกิจที่ไหนก็แล้วแต่สามารถจะตรวจสอบได้เราต้องตรวจสอบได้แต่ตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดที่การขนส่ง ไปรษณีย์ก็ดีไอ้เคอรี่ก็ดีไอ้ J&T ก็ดี นะส่งไปแล้วบางทีปลายทางมีปัญหาไปส่งที่นู่นที่นี่คือผมไม่ใช้บริการเลยไอ้ J&T เนี่ย ใช้บริการไปรษณีย์ก็ช้าฮะ บางทีเคยส่งวันเดียวถึง2วันถึงกลายเป็น3วัน4วันเคอรี่ดีหน่อยเร็วหน่อยครับ นี่เพราะอะไรเพราะไปรษณีย์บางแห่งเนี่ยมันติดโควิดกันทั้งไปรษณีย์เขาก็ต้องสินค้าไปเขาต้องไปพ่นไปฉีดไปอะไร ก็รอบคอบดีครับ นะการไปรษณีย์ไทยเขาก็รอบคอบดีเคอรี่เขาก็รอบคอบดี และก็อีกหลายอันผมก็ไม่ได้เคยใช้บริการนี่ที่ใช้บริการก็มาเล่าให้ฟังแค่นั้นเอง ทีนี้ สวดมนต์อยู่ป่ะเนี่ย ทนทนเอาหน่อยเขาฝากบอกผมนะยุทธทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินเอาเอง <laughs> วันนี้จะคุยเรื่องนี้ ตกลงเดี๋ยวไอ้คนด่าผมอีกว่าเฮ้ยมึงจะคุยเรื่องอะไรมึงคุยเรื่องอื่นซะยาวเลยแล้วเรื่องที่จะคุยวันนี้คือผมพาดหัวอย่างนี้ สุดารัตน์อนุทินวัคซีนอเมริกาใครแหล ใครแหล นะ ต่อข้างหน้าไม่ต้องใส่แล้วใครแหลให้มันสุภาพหน่อย แฉสุดารัตน์ไปคุยกับใครในสหรัฐอเมริกาทำประยุทธ์ผวาหนัก คือมันมีข่าวซุบซิบ ข่าวซุบซิบออกมา คุณสุดารัตน์คุณหญิงหน่อยเขาก็มีความปรารถนาดีบอกเฮ้ยเขาก็นั่งคุยกับ ท่านสวรัตดาแทมมี่ท่านสวบอกเฮ้ย ก็ให้ไปอีกล้านหนึ่งไง คุณสุดารัตน์ก็ เอาคลิปเนี่ยมาบอกประชาชนบอกเขาให้มาอีกล้านแล้วไปอยู่ไหนอะ ไปอยู่ไหน อนุทินบอกไม่เห็นเรื่องเลยไม่เห็นอะไรเลย นะคนก็ปรากฏว่าถล่มอนุทินเละเลยครับ ถล่มอนุทินเละเลยผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าระหว่างสุดารัตน์กับอนุทินเนี่ยใครแหล สรุปแล้วไม่มีใครแหลแล้วครับสุดารัตน์ก็หวังดี อยากให้พี่น้องประชาชนฉีดวัคซีนเพราะเวลานี้มันแผ่วแล้ว จากวันละแสนโดสแสนโดสที่ฉีดเหลือวัน ละเท่าไหร่เหลือวันละแสนอ้าวเคยฉีดวันละล้านโดสนะ ผมก็ดีใจบอกเฮ้ยมันเร็วดีเว้ยมันจะได้ช่วยให้การท่องเที่ยวเปิดประเทศมันจะได้เปิด เหลืออีกประมาณ10กว่าวันนะ20วันนี่15 ตุลาเขาจะเปิดแล้วเราก็ดีใจ ดีใจจะมีไฟเซอร์จากอเมริกามาช่วย นะมาช่วยเพราะไทยในบทหวังแล้ว สั่งซื้อนะสั่งซื้อจะมีมาไตรมาส3คือเดือนหน้าไอ้ไตรมาสที่4คือเดือนหน้าแต่ไม่รู้จะมาวันไหน ไอ้วัคซีนโคแวคของสหรัฐ ประชาชาติก็ไม่ได้ทำเรื่องขอไปสวรัตดาแทมมี่เขาบอกให้ทำเรื่องขอไปซี่ขอไปซี่นี่ก็ทำบริหารงานแบบซื่อบื้อยังไงเขาถึงบอกให้สวดมนต์ แนะนำให้ประชาชนสวดมนต์แล้วมันได้ผลไหม มันก็ไม่ได้ผลมันคนละบริบทกับ การบำเพ็ญศาสนามันคนละบริบท นี่คือความช้ำใจที่เรามีผู้นำอย่างนี้ยังไง สรุปแล้วเนี่ยคุณอนุทินก็ไม่ได้โกหกนะ ผมไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้เข้าข้างแต่ต้องเอาความยุติธรรมความเป็นธรรมมาพูด คุณสุดารัตน์ก็ไม่ได้โกหกฟังมาก็ปรารถนาดี ปรารถนาดีบอกเฮ้ยเขาให้มาตั้งล้านหนึ่งทำไมนะมันอยู่ที่ไหนยังไงกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเฮ้ยยังไม่เห็นเรื่อง ทำไปทำมาสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเขาก็ตรวจสอบให้เลย ตรวจสอบให้เลยครับและก็ไปพบว่าเอกสารเนี่ยยังไม่ได้ออกจากสหรัฐอเมริกา ยังไม่ได้ออกมาเมื่อยังไม่ออกมาอนุทินมันจะรู้ได้ยังไงล่ะ นะ ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่รู้แต่โดนด่าไปก่อนแล้วเฮ้ย ซวยไปนะพี่หนูโดนด่าไปก่อนแล้ว รอหน่อยเอ้ารีบทำหน่อย พี่น้องประชาชนจะได้ฉีดไฟเซอร์ นะจองไปแล้วไฟเซอร์ใครที่จองโมเดอร์นาไว้ก็เร็วๆนี้นะของสมาคมโรงพยาบาลผมคิดว่ามันจะสร้างภูมิต้านทานหมู่ได้และใครที่ฉีดไปแล้วบางที booster แล้วเอาเข็ม3แล้วเข็ม4เข็ม5ก็ยังมีแล้วบางคนยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยมันยังไม่มีให้ฉีดยังไม่มี ผมก็ชักชวนว่าเฮ้ยป้องกันไว้ต้องสร้างภูมิต้านทานผมเห็นคนตายกันรายวันแล้วโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยภูมิต้านทานมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงตั้งแต่อายุ25เป็นต้นไปเนี่ยพอภูมิต้านทานน้อยลงเราก็เจ็บป่วยสิครับเบาหวานความดันชาปลายมือปลายเท้ามาลงมาเล็งเป็นกันใหญ่โต พวกนี้ มันมาจากภูมิต้านทานเราไม่มีแล้วไม่สามารถจะสู้กับเชื้อโรคแต่เรามีภูมิต้านทานดีถ้าเราภูมิต้านทานดีทางธรรมชาติ มันจะผลิตไมโครฟาสหรือไมโครแฟตนะคุณแล้วแต่คุณจะเรียกนะ จากไขกระดูกสันหลัง ออกมาเขาเรียกเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ถ้าเปรียบไปเหมือนทหารตำรวจ ถ้ามันเจอสิ่งแปลกปลอมไปในร่างกายเนี่ยสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้ามามันปลาดเข้าไปฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิตฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยตายเนี่ย เป็นโควิดแล้วหายเนี่ยส่วนใหญ่จะภูมิต้านทานดี ภูมิต้านทานดีผมก็เลยบอกไง ก็เลยบอกฉีดวัคซีนมันก็สร้างภูมิต้านทาน นะบางทีสร้างภูมิต้านทานแพร่หมดแล้วต้องไปเอาเข็ม3เข็ม4แล้ว แต่ถ้าเรารับประทานเราหันไปแพทย์ทางเลือกอย่างที่ผมบอกไอ้เบต้ากลูแคนนี่แพทย์ทางเลือก ไม่ใช่แพทย์วิทยาศาสตร์ที่เขาผลิตจากเคมีอย่างกับวัคซีนหันไปแพทย์ทางเลือก แล้วก็รับประทานสม่ำเสมอมันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับคุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่นี่ตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักอะไรตามหลักวิชาการนะครับที่ผมเอามาบอก ผมมีหนังสือวิชาการเนี่ยเยอะแยะเป็นสิบสิบเล่มที่ศึกษาเรื่องเบต้ากลูแคนแล้วก็บอกชัดเจนเนี่ยอย่างเล่มนี้ไม่ได้โฆษณานะแต่เล่าให้ฟังดร.วิทยากระดุมพระชื่อหนังสือว่าเบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกัน ชัดเจนเลยครับ เบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกันดร.วิทยานี่เคยทำงานในมหาลัยฮาร์วาร์ด แล้วก็ได้ข่าวว่าอีเคยเป็นมะเร็งแล้วก็รับประทานเบต้ากลูแคนตอนนี้ท่านสบายดีกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะครับไม่ได้รู้จักท่านแต่ศึกษาผลงานจากท่าน อันนี้เป็นวิทยาทานกับพี่น้องประชาชนจริงๆฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับ ผมไม่มีเจตนาที่อยากจะโจมตีแต่ว่าโพลที่มันออกมาเนี่ย ผมก็งงฮะมันทำแค่10กว่า ไอ้เท่าไหร่พันกว่าไม่ใช่10กว่าพันกว่าโทรศัพท์ไปถามจริงหรือเปล่าหรือมโนเอา นิด้าโพมโนเอานิด้าโพมโนเอามโนเพื่อจะเอาใจผู้นำหรือเปล่าโอ้ยโพเนี่ยไม่มีใครอยากใครเลือกใครเป็นนายกตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจจะเลือกใครเป็นนายกเพราะตัวมันยังไม่ปรากฏว่าจะมีใคร ตัวไม่ปรากฏยังมีไม่รู้จะมีใคร นะเพราะเพื่อไทยเขายังไม่บอกว่าจะเอาใครเพียงแต่เดากันผมก็เดาอันกันว่าเอ้ยจะมีเจ้าพ่อสินสิริ นะพลังประชารัฐเอ้ยเดี๋ยวทะเลาะกับตู่ตู่เข้าไม่ได้อาจจะมีพลเอกวิทย์ตู่จะไปทำพรรคใหม่แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่า ใกล้จะยึดสำเร็จแล้ว มันยังไม่มีใคร นะยังไม่มีใครถ้ามีคนแล้วมาเปรียบเทียบผมอาจจะกระโดดไปเป็นแคนดิเดตนายก เอาอีกแล้วไอ้บุญรวีให้มึงไปห่างๆใครก็จะเลือกมึงวะ กระจอกง่อง่อยอย่างมึงอ่ะนี่มันดูถูกผมอีกไม่เอาแล้วครับผมพูดเล่นไปงั้นแหละ ไม่มีบารมีอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ดวงไม่ถึง คะแนน 70,000 กว่าจะเป็นสสเขาก็ถีบตกน้ำเอาไอ้ 3-4 หมื่นไปดวงไม่ถึง เวลานี้คิดจะอยู่กับชาวบ้านดีกว่า อ้าวก็เล่าให้ฟังครับเสียใจด้วยพี่น้องประชาชนที่โดนน้ำท่วมเนี่ยเสียใจจริงๆก็สู้ชีวิตกันไป สู้ชีวิตกันไปเท่าที่จะ สู้กันได้ผมก็มีแต่กำลังใจที่จะให้ไม่มีอำนาจหน้าที่ถ้าวันไหนมีอำนาจหน้าที่ก็จะทำให้ พี่น้องประชาชนอยู่ในหัวใจผมผมไม่ได้ขี่หัวประชาชนเหมือนกับรัฐบาลเหมือนกับหลายคนเหมือนกับหลายคนในรัฐบาลผมไม่บอกว่าใครหรอก ฉะนั้นอย่ากดหัวประชาชนอย่าขี่หัวประชาชน บ้านเมืองเราต้องเป็นประชาธิปไตยสากลและต้องอยู่ตรงกลางในการคบหาสมาคมกับนานาประเทศไม่ใช่เอียงอยู่ข้างหนึ่งข้างใดแล้วก็จะเจออย่างนี้ จะเจออย่างนี้ฉะนั้นสหรัฐอเมริกามันก็มีความหวัง มีความหวังอยากจะเห็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง เอาละสมมุติว่าพรรคไทยสร้างไทยของคุณสุดารัตน์เนี่ยหลายคนเขาลือกันบอกเฮ้ยไอ้กันมันจะหนุนสุดารัตน์มันหนุนทุกพรรคครับ มันชอบแต่ไม่มีโอกาสหนุนหนุนไม่ได้มาครอบงำไม่ได้มันผิดกฎหมายพรรคการเมือง มันผิดกฎหมายฉันผมบอกกับ CIA มันเดินเกลื่อนหมดเมืองไทย ถามมันหนุนไหมมันหนุนถามมันหนุนคนที่เรียกร้องประชาธิปไตย มันหนุนกลุ่มที่มาประท้วงมันหนุนยังไงผมไม่รู้ มันหนุนพรรคการเมืองที่ไปหาเขาและ ไปแสดงเจตนารมณ์ว่าดิฉันทำพรรคฉันจะหนุนประชาธิปไตย นะหลายพรรคก็ทำอย่างนี้ผมทำพรรคพลาดรภาพเราก็ยืนเคียงข้างประชาธิปไตย พรรคของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านก็ยืนเคียงข้างประชาธิปไตย และเป็นพรรคที่น่าสรรเสริญด้วยซ้ำเสรีรวมไทยเนี่ย น่าสรรเสริญเพราะหัวหน้าพรรคเป็นคนตรงไปตรงมา เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้ามากำจัดคอร์รัปชันทุจริตมันเต็มบ้านเต็มเมือง เมื่อมันเต็มบ้านเต็มเมืองมันต้องเอาคนไม่ใช่ว่าปากว่าตาขยิบ มันต้อง เป็นคนที่ถึงลูกถึงคนอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ผมพูดอย่างนี้โดยไม่ได้บอกเฮ้ยต้องเลือกพรรคนี้ดีที่สุดนะไม่ใช่ เพื่อไทยเขาก็เป็นพรรคที่เป็นขวัญใจประชาชนเพราะเขายังติดใจในนโยบายของคุณทักษิณ ก้าวไกลเขาติดใจคุณธนาธรแต่ตอนนี้คุณธนาธร ถูกรังแกหรือเปล่า เขาห้ามเล่นการเมือง10 ปีมาไม่ได้แล้วผมเสียดายจริงๆ เสียดายจริงๆครับ ก็มีคุณทิมพิธาผมยังไม่เห็นอะไรต่างๆพอรู้จักกันบ้าง แต่ไม่ได้สนิทสนมผมพบกันในช่วงสั้นๆแล้วผมก็ออกมาเพราะยุบพรรคแล้ว ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกันแล้วกับก้าวไกลเพราะว่า เขามีความ นโยบายใหม่ของเขาเขาก็จะเอาคนหนุ่มคนรุ่นใหม่อายุไม่เกิน50มาสมัครไอ้เรามันเกิน50ไป3เดือนแล้วมันก็เลย ไม่มีคุณสมบัติที่จะไปยุ่งอะไรกับเขา ก็อย่างเนี้ยอยากจะเข้ามารับใช้ประชาชนแต่เวลาเนี้ย มันก็ยังเฉยๆอยู่ ยังเฉยๆอยู่คุณยังไม่แน่นอนอะไรแล้วครับขอดูบริบทการเมืองก่อนขอดูว่ามันเป็นไปความไม่ได้แค่ไหน อย่างนี้ก็แล้วกันหลายท่านถามมาผมก็ตอบรวมๆไป นะผมอาจจะไปยืนอยู่กับประชาชนอาจจะไปรับใช้ชาวบ้านแถวบ้านผมก็ได้อะไรมันเอาอะไรแน่ไม่ได้แล้วครับติดตามก็แล้วกันกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ ที่เข้ามาชมรายการข่าวทะลุไมค์ขอบพระคุณจริงๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์แชร์แชร์ ให้มันดังไปถึง ดาวอังคาร ไม่ต้องสวดมนต์นะครับ ให้รายการนี้ดังทะลุเมฆไม่เอาไม่ต้องสวดแล้วครับ ไม่ต้องไปสวด นะสวดมนต์ทำให้จิตใจสบายนั่ง สมาธิแล้วจิตใจมันสบาย รักโลภโกรธหลงไม่มีผมพูดรายการนี้ผมไม่โกรธใครไม่หลงใครไม่ว่าอะไรใคร เอามาวิจารณ์ได้ นะจบรายการแล้วก็เลิกกันไป ขอบพระคุณจริงๆครับลาไปก่อนจากกระผมบุญรวี ยมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ